หนึ่งวันนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับของผมกับครอบครัวเฮ็ดอีหยังแน่เอานะครับหลักๆเลยนะครับพนักงานโรงงานคือจั่งตัวผมเองเนี่ยนะครับเฮ็ดงานนะครับมื้อหนึ่งแปดถึงสิบสองชั่วโมงแถมต้องมาพาลูกไปโรงเรียนพร้อมนะครับแต่ละมื้อเลิกเรียนแล้วนะครับเขาก็มีภารกิจของเขาคือกันนะครับพาเขาไปเตะบอลอีกได้ครับพี่น้องแล้วถามว่าผมบริหารเวลาแนวใดแม่นบ่ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับถามว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงของผมนั่นบอกนะครับมันก็มีซ้ำหมู่คือกันนั่นแหละครับทุกคนเลยนะครับหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนะครับแต่ว่าผู้ใดเอาเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ไปใส่อีหยังแน่ส่วนผมนั่นบอกครับมาไล่เบิ่งแบบยิบย่อยเลยนะครับแทบจะบ่มีเวลาเลยนะครับพี่น้องหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยนะครับอยู่โรงงานแปดถึงสิบสองชั่วโมงนะครับแล้วพอเลิกงานมานะครับจากห้าโมงนะครับถึงทุ่มครึ่งนะครับหรือว่าประมาณเกือบสองทุ่มบนละครับพาลูกชายนะครับมาเตะบอลนะครับมาซ้อมบอลพอกลับฮอดบ้านนะกับประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับซื้อแนวกินแนวอยากนะครับมากินข้าวกันครับจากสามทุ่มนะครับไปหาสี่ทุ่มนะครับผมก็ใส่เวลานี่แหละครับในการตัดวิดีโอพากวิดีโอชีวิตประจำวันนะครับผมก็สิเฮ็ดจังสิไปทุกมื้อทุกมื้อนะครับส่วนเวลานอนผมนั่นบ่ครับก็สิประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกมื้อทุกมื้อนะครับก็ตื่นประมาณตีสี่ครึ่งนะครับบางมื้อก็ตีห้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับส่วนศรีภรรยาน่ะบ่นะครับเพิ่นก็สิลุกพร้อมกันนั่นแหละครับพี่น้องบางมื้อมื้อใดเพิ่นเมื่อยนะครับหรือว่าเพิ่นเฮ็ดงานแบบได้ย่างหลายเนี่ยจักน้อยนึงเพิ่นก็ขอเวลาเนาะตื่นจากประมาณตีห้าครึ่งไปหาหกโมงเพื่อที่จะได้มาเตรียมของนะครับเตรียมสิ่งเตรียมของให้ลูกนะครับรีดผ้ารีดแพรแต่ว่าหน้าที่ผมก็คือไปเฮ็ดกับข้าวนั่นล่ะครับคือจังถ่ายวิดีโอให้เบิ่งบางมื้อนั่นแหละครับที่ว่าผมตื่นตีห้านะครับผมอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกมื้อนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วผมลุกทุกมื้อนะครับในการเฮ็ดกับข้าวนี่แหละครับชีวิตหนึ่งวันกับยี่สิบสี่ชั่วโมงของผมนะครับผมเฮ็ดอีหยังแน่ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอานะครับมากินข้าวนำกันมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับหลังจากที่พาลูกชายไปเตะบอลกลับมาแล้วก็ได้ตำบักหุ่งเนี่ยแหละครับกับย่างหมูมาเนาะมื้อนี้กินง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่ามาเด็กแนวนี้บางมื้อผมเมื่อยผมก็สิบ่เฮ็ดผมก็ซื้อกินเอาแบบนี้นะครับเพื่อประหยัดเวลานำซ้ำสิมาตัดวิดีโอซ้ำสิมาพากวิดีโอเพราะฉะนั้นนะครับเวลาอันมีคุณค่าของผมนะครับผมก็สิใส่ประมาณนี้แหละครับแล้วพี่น้องล่ะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไปเฮ็ดอีหยังแน่เนาะนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เด้อครับมามาบัดนี้ครับมากินข้าวนำกันนะครับศรีภรรยานางกันลงมือก่อนแล้วล่ะนะครับได้ข้าวเหนียวมาพร้อมนะครับสิบบาทนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับแต่ว่าศรีภรรยานางก็สิบ่กินดอกนะครับข้าวเหนียวนางกินตั้งแต่ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นแหมเป็นเมนูโปรดของนางเลยก็ว่าได้ <laughs> นะครับเบิ่งแน่สดเอาสดเอานะครับพี่น้องนี่แหละครับวิถีชีวิตนะครับของครอบครัวผมนะครับเฮาบ่ได้ต้องการอิหยังมากมายหรอกครับขอเพียงแค่ได้กินข้าวอิ่มๆนะครับได้นอนหลับสบายๆนะครับตื่นขึ้นมาได้เห็นหน้ากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับซ้ำนี่แหละนะครับที่ผมเอิ้นว่าความสุขบ่ต้องไปหาไสไกลดอกครับเพราะว่ามันอยู่ตรงหน้าเฮาแล้วเอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิปแล้วก็ส่งกำลังใจให้ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขกับครอบครัวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมารอชมนะครับว่าผมจะเอาเมนูอีหยังนะครับมาฝากพี่ฝากน้องหรือว่าได้เรื่องเล่าอีหยังนะครับมาเว้าสู่ฟังสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ